ครูบาอาจารย์ เพราะพระธรรมคำสอน ที่คงอยู่ได้ก็ต้อง มีองค์ประกอบเอิ้นว่าพิธีกรรมเรียกว่าศาสนาพิธี ศาสนาบุคคลศาสนาธรรมการกระทำจังซี่ก็เป็นการทำพิธีเอิ้นว่าปฏิบัติธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ต้องอาศัยแม่ใหญ่ญาติโยมทุกคน เป็นผู้ค้ำชูดูแลส่งเสริม จึงจะสำเร็จผล ทั้งสองฝ่าย ดังที่อาตมากล่าวภาษาบาลีว่าปุญญานิปโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินันติ บุญเป็นที่เพิ่งของสัตว์ในโลกนี้ และปรโลกเบื้องหน้า คำว่าโลก พระพุทธเจ้าเว้าถึงโลก โลกมนุษย์เรียกว่ามนุษย์สาโลก ซึ่งมี ธาตุสี่ขันธ์ห้า มีรูปกาย แล้วก็โลกออกจากนี้ไปเรียกว่าปรโลกเบื้องหน้าหรือเอิ่นว่าโลกทิพย์หรือเอิ่นว่าโลกดวงวิญญาณ ก็เรียกว่าเทวโลก เทวโลก คือโลกของเทวดา เทวโลกนั้นบ่มีรูปขันธ์ บ่มีธาตุทั้งสี่ มีตั้งแต่ขันธ์ นามขันธ์ นามกาย บ่มี รูปกายบ่ต้องเฮ็ดไร่ไถนา บ่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิตโดยการค้าขาย ตอนนั้นไปด้วยบุญกุศลที่เฮาสะสม ดังเช่นคือปัจจุบันนี่ล่ะ แล้วก็เลยสูงขึ้นไปนั่นเอิ้นว่าพรหมโลก พรหมโลกนั่น ก็ละเอียดขึ้นไป กว่าเทวโลกพรหมโลกผู้สิไปก็ต้อง มีธรรม มีธรรมแล้วก็มีสมาธิเป็นพื้นฐาน มีธรรมก็มีพรหมวิหาร เอ่อเป็นเครื่อง เป็นธรรมประจำของพรหมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็มีสมาธิ ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป นั่นจังไปอยู่ในพรหมโลก โดยการอาศัยฝึกฝนอบรมบ่มีใส ทั้งสามโลกนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ เนื่องด้วยกัน แต่ว่าพระศาสดาพระเจ้าเฮาก็ยังว่า โลกมนุษย์ มีความลำบากโดยการตากตำทำงาน และเจ็บแข้งปวดหัวมัวตา สู่ชีวิตมีหอนมีหนาว และกรรมลำบาก สิ่งดีสิ่งเด่นกัน แต่เทวโลก บ่ต้องเฮ็ดไร่ไถนาบ่ต้องทำกสิกรรมกสิกร พอใช้บุญที่สะสมไป ผู้ใดเฮ็ดสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น แต่กับพรหมโลกยิ่งไปกว่านั้นพรหมโลกนั้นบ่ต้อง อาศัยการเสียเงินเสียทอง ไปโดยมีธรรมและก็ มีสมาธิเป็นพื้นฐาน ดังเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์พระเหตุนี่ เอิ้นว่าหนทาง ไปสู่โลกปรโลกเบื้องหน้ามีพร้อม มีครูบาอาจารย์เป็นเนื้อหน้าบุญพระพุทธเจ้าว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อหน้าบุญ ของโลกในปัจจุบันเพื่อให้ญาติโยมโปรยวาน พืชลง เพื่อจะสะสมบารมีเจ้าของไป ในการให้ทาน แล้วก็ผู้มีใจสูงกว่านั้นก็มารักษาศีล การให้ทานเฮ็ดได้ง่าย สำหรับผู้ที่พอใจ แต่ว่าการที่มารักษาศีลเฮ็ดได้ยากกว่าการให้ทานจึงมีอานิสงส์มากกว่ากันไปอีก พระพุทธเจ้าเว้าถึงว่าให้ทาน เป็นร้อยเป็นล้าน ให้สัตทานทุกมื้อ ก็ยังบ่ทันมีอานิสงส์มากไปกว่ากว่าการรักษาศีล เริ่มแต่ศีลห้าจนถึงอุโบสถศีล รักษาศีลอุโบสถนี่ มันจะเป็นเสบียงทาง ไปสวรรค์ได้ง่าย เพราะศีลนั้นเป็นพื้นฐาน และก็ ไปสู่พรหมโลกโดยการสำรวมใจ พอศีลนำสำรวมกายสำรวมวาจา สมาธิสำรวมจิต ก็ไปสู่พรหมโลก แต่ว่าเฮานี่ก็ยากแม่ใหญ่ก็สิว่ายากลูกยากหลาน มาบ่ได้ ถึงมาบ่ได้แต่ว่าถ้าเฮามีเวลา ก็ควรจะ อบรมเจ้าของจักหน่อย มีเวลายามเช้ายามแลงก่อนสินอนหรือ เวลาว่างๆเข้ามาวัดมีโอกาสได้ฟังเทศน์ นี่เป็นบุญมหาศาล ฟังเทศน์แล้วก็ฟังเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะ คืออย่างนี้ ญาติโยมทั้งหลายสร้างชีวิตครอบครัวมาพออยู่พอกิน ขอนเครื่องไปแล้ว บ้านสิไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า โลกเบื้องหน้าคือหลังจากนี้ทุกคนตาย แต่ว่าจังซี่เฮาบ่อยากได้ยินดอกแต่ว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นให้เว้า ให้พิจารณาว่าชรามรณะ มันเกิดมาแล้วชราธัมโมมิชรังนาติโตเฮามีความแก่แล้วปัจจุบัน มรณะธัมโมมิมรณังนาติโตความตายกำลังคืบคลานมาทุกขณะขณะ เฮาสิได้หยังเป็นเสบียงไทยเสบียงถง ไปสู่โลกเบื้องหน้า ถ้าหากว่าไปโลกเบื้องหน้าแล้วเฮาเสียใส่ลูกหลานอยู่ทางหลังจักเขาเสียแนวส่ำใด เฮาควรเตรียมตัวให้พร้อม แล้วจะบ่เสียใจแล้วก็รู้จักวิธีการ โปรยบานให้ทาน การทานก็ ฉลาดในการให้ ถ้าบ่ฮู้ฉลาดในการให้ได้บุญบ่ได้ แต่ว่าอานิสงส์อาจจะน้อยลง คือเทวโลกไปเกิดอาจจะอยู่บ่นาน และก็วิมานอาจจะแตกต่างกัน ดังเช่นเฮาอยู่ในโลกปัจจุบันเนาะเฮือนบ่คือกันบางคนมีรถหลายคันมีเฮือนหลังใหญ่ มีดิน มีที่อยู่อาศัยมีลูกหลานเชื่อถ้อยฟังคำ อันนี้พอบุญทรงมา บุญนั่นล่ะทรงมาพระพุทธเจ้าจึงว่าบุญนี้เป็นที่พึ่งในโลกปัจจุบันและปรโลก ระบาดไปสู่เทวโลก คันเฮาสะสมไปดี หว่านพืชลงเสนาที่ดีพระพุทธเจ้าเว้าถึงประสงค์เป็นหน้าที่ดี อันนี้ท่านพระอาจารย์สำรวยท่านพระครูเพิ่น พามาใหญ่จังซี่ถือว่า เป็นเนื้อหน้าบุญอันดีมีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมเอิ้นว่าปฏิบัติธรรมคือมาข่มใจ การปฏิบัติธรรมคือข่มใจ ออกจากบ้านจากเฮือนมาตื่นดึกลุกเช้า มาสู่ระบบระเบียบคันลอง ของธรรมที่ เอ่อวางไว้ว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้ เวลาฉันเวลากินเวลา ไปมา พักผ่อนยามใดตื่นยามใดวางระเบียบ สู่คันลองของธรรม เป็นการฝึกฝนอบรมเจ้าของเพื่อให้งาม แล้วก็เป็นเนื้อหน้าบุญเหมือนกับว่ามีดินดีแล้วก็ปรุงให้ดี ปรุงดี ดินก็งามดินล้วนหว่านพืชเช่นใดลงพืชนั่นก็สิมี พืชนั่นก็สิงอกงามได้ดี มีคำเว้า จังซี่ก็คือว่าคำเว้าในครั้งพุทธกาล ครั้งพุทธกาลเว้าถึงว่ามีหญิง น้องเอื้อยสองคนชอบให้ทาน คนหนึ่งชอบให้ทาน ทั่วไป คำว่าทั่วไปเห็นสมณชีพราหมณ์ มีจิตใจดีให้ทานทาน เห็นคนทุกข์ยากลำบากให้ทานให้ รู้จักแบ่งปัน บ่ได้เลือก ทั่วไป แต่อีกคนหนึ่งน่ะ คนหนึ่งรู้จักการให้ทาน เลือกหน้าที่ดี แก่พระสงฆ์ผู้ที่บำเพ็ญเพียร ในทานแก่ พระอริยบุคคล เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วไปเกิดเทวโลก ก็มีความแตกต่าง ผู้ที่ชอบให้ทานแก่บุคคลผู้ที่ ฝึกฝนอบรมตนมีศีลไปเกิดใน สวรรค์ชั้น ปรนิมิตสาวัตตี อีกคนหนึ่งไปเกิดเทวโลกชั้น ดาวดึงส์ อันนี้ไม่ใช่ผู้เคยสวดมนต์เขาวัดก็เข้าใจเนาะเทวโลกมีหก ชั้น ดาวดึงส์ถือว่าเป็นชั้นที่สอง ชั้นของพระอินทร์อยู่ มีความสุข แต่ว่าก็ ยังน้อยไปกว่าเทวโลกสูงขึ้นไป ปรนิมิตสาวัตตีเทวโลกชั้นที่ หก ถือว่าสุอุดมสมบูรณ์ เมื่อมาประชุมพากันมาพ้อกันน้องถามเอื้อยเอื้อยถามน้องว่าเอ้า เจ้าลาโลกนี้แล้วจะไปเกิดไสไปอยู่จังไหน ก็เลยคุยกัน จึงได้เห็นอานิสงส์อันนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า บุคคลผู้ฉลาดย่อมเลือกหน้าที่ดีกว่าในทาน บ่แม่นสักแต่ว่าให้ ดังเสียนเฮาเสียนว่าคือกุมื้อนี่โอ้ยบ่ต้องไปวัดก็ได้ ให้ทานสัตว์สาวาสิ่งให้คนลำบาก ให้จังได๋ก็ได้บุญคือกันเบิดนั่นละ มันแห่งต่างกันจังหน่อย ถามว่าได้บุญบ่ได้ บุญมันแห่งต่างกัน เหมือนกับเฮาเฮ็ดนาถ้านาบ่งามดินบ่งามเฮ็ดร้อยไร่ ได้เขา ร้อยสอบสมมุติก็มีคนหนึ่งเฮ็ดนา หน้างามดินงามอาจจะบ่ได้เฮ็ดถึงร้อยไร่ แต่ว่าผลผลิตอาจจะได้หลายกว่านั้น นี่พระเจ้าจึงว่าผู้ฉลาดนักปราชญ์บัณฑิต พิจารณาแล้วจึงให้ทาน ในการให้ทาน อันนี้ถือว่าญาติโยมเฮามีบุญ มีพระเจ้าประสงค์มาอบรมบ่มนิสัย เฮาได้สนับสนุนเป็นบุญมหาศาล เวลาบ่หลายไม่ไงกับพยายามเสียสละเวลา อดสาคำสู้ดูแลก่อป่วยเอาบุญ เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าวันคืนล่วงไปฉันแห่งวัยหมดไป ชีวิตเฮาเดินไปสู่ความแตกสลายทำลายดับบ่ฮู้ว่าสิอยู่นำลูกนำหลานอีกจักมื้อ เมื่อเฮาเตรียมตัวพร้อมเฮาสิบ่เสียใจ เลยนั้นไปบาดนี้ การฟังธรรม หรือการยิ่งของการให้ทานก็คือรักษาศีลภาวนามีโอกาสมาภาวนามาฟังเทศน์นำเพิ่นนำ ยามมื้อแลงมีครูบาอาจารย์มาแสดงธรรม มานั่งภาวนานำพระอาจารย์เพิ่นนำ หรือ บ่มีเวลาเมื่ออยู่เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ลองเฮ็ดนำแน่ การภาวนา ก็บ่แม่นจำเป็นว่าสิเป็นนั่งต่อหน้าพุทธรูป บ่จำเป็นว่าสินั่งคดธรรมาสน์ หัตถมาสน์ใส่สุด เฮาเป็นชาวบ้านนั่งในที่อันควร ก่อนสินอนจังซี่ก็ดีนั่งหม้องนอนนั่นก็ได้กราบหมอนลงหรือบ่กราบกราบบ่ได้บ่มีเวลากราบก็นั่งภาวนา ภาวนาคือสำรวมใจ สำรวมใจโดยการนึกถึงทานที่ให้ ท่านในว่าทานน้ำไม้บุญสำเร็จโดยการให้ทานนึกถึงทานที่ตนให้การเสียสละ แล้วการนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งภาวนาพุทโธพุทโธ เพิ่นเพิ่นว่าซัวสร้างตบหูงูแลบลิ้น ถ้าทำใจให้สงบได้มีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานเป็นร้อยล้าน เลยจากนั้นไปกันฟังเทศน์ฟังธรรม ไปนั่งในบ้านกันนั่งนั่งคิดเบิ่งว่าเอ๊ะ ชีวิตเฮาเกิดขึ้นมาโดนปานนี้ลำบาก ทุกอย่างในโลกนี้เห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่น เพิ่นทางมีที่ได้ได้รวยมียศถาบรรดาศักดิ์จังน้อยก็เสื่อมสูญสลายบ่มีหยัง ตายไปแล้วก็มิดสิลี เมื่อถึงคราวเฮาสิไปจังไดน้อ เพิ่นว่าโลกมีโลกเทวโลกพรหมโลก ถ้าว่ายังมาเกิดก็คือหวังนิพพานคือพุทธีพระพุทธเจ้ากล่าว บ่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะคือโลกทั้งสาม สูงกว่านั้น เราก็ควรมีเวลาให้เจ้าของคิดพิจารณา ภาวนา บ่เฮ็ดบ่ได้ จะสามารถทำใจให้สูง ในครั้งพุทธกาล สมัยพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮามีพระชนอยู่ มีภิกษุ สามสิบรูป เรียนกรรมฐานจากพุทธเจ้า แล้วก็ ขอลาพุทธเจ้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า เมื่อไป ในสถานที่หนึ่ง มีอุบาสิกาอุบาสิกาคือแม่ยิ่งผมมีศรัทธา ก็เลยว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้าพักอยู่ในสถานที่นี้ได้บ่ โยมสิถวาย เป็นผู้ค้ำ เพื่อให้ผู้ขาได้บุญนำเนเพราะว่ามีข่อยมีบ่มีครูบาอาจารย์ ก็เลยว่า เมื่อโยม พร้อมสิค้ำสู้ดูแลครูบาอาจารย์ก็เออดีคือกันเฮาก็บ่ต้องเดินทางไป สถานที่นี้พอสมควรในการปฏิบัติก็พากันภาวนาปฏิบัติตามหน้าที่ หลังจากนั้นเมื่อค้ำสู้ดูแลย่ำเสาย่ำแรงน้ำปานะ ไปที่นี้ก็สำคัญเลย น้ำปานะคืออาจารย์เพิ่นว่าน้ำ กาแฟในปัจจุบันน้ำอย่างต่างๆนี่ก็ ตัวนี้ก็เป็นการส่งเสริม เพื่อให้เพิ่นได้ ขบฉันให้มีพละกำลัง หลังจากนั้นก็เลยถามครูบาอาจารย์ยามมื้อแลงว่า พระคุณเจ้าพากันภาวนา เฮ็ดจังได ผู้ข้า อยากเฮ็ดนำได้บ่ หลังจากที่มาทานแล้ว เพิ่นก็เลยว่าเอาสิอุบาสิกา เจ้าบ่มีเวลาหลายจงภาวนา โดยการพิจารณาร่างกาย เกิดแก่เก็บตายเฒ่าสะแลแก่ชาและอาการสามสิบสอง เกสาโลมานาคาทันตาตะโจพิจารณาร่างกายเห็นความเสื่อม เกสาผมตะกี้ เอ่อนุ่มสลวยต่อมาเปลี่ยนสีต่อมางอก นี่คือความเสื่อมบ่งบอกถึงความชราภาพ ฟันแขวตั้งแต่น้อยๆขาวสะอาดต่อไปเปลี่ยนสีต่อมาเจ็บปวดปวดคุโลน เกิดรุ่นไปก่อนบ่งบอกถึงความเสื่อม ให้พิจารณาจังซี่ และพระพุทธเจ้าว่าให้พิจารณาเห็นว่าสิ่งทั้งหลายบ่เที่ยง จังหน่อยมันสิพังแตกสลาย ยิ่งกว่าการผมงอกหูโลนไปจังหน่อยบ่มี แขวความงดงามดึงไปปานใดก็บ่อยู่จังหน่อยพัง นิ้วมือนิ้วตีน เอ่อเล็บหนังจังหน่อยก็สิเหี่ยวย่านเล็บก็สิหาความงามบ่มี หูตาฝ้าฟาง พละกำลังร่างกายไปมาลำบากสั่นดดดดาวลุกขึ้นลุกโอยนั่งโอย ให้พิจารณาเห็นความทุกข์ในกาย คู่มือคู่มือ นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้า ให้อุบาสิกาพิจารณาจังซี่ อุบาสิกานั้นก็ไปเฮ็ดจังซั่น แต่ว่าคนมีศรัทธา ฟังหน่อยๆ แต่ว่าใส่ใจ ไปให้ทานรักษาศีลภาวนาก็เอ๊ะ เพิ่นให้ว่าพิจารณาพิจารณา เพราะการพิจารณานั้นเอิ้นว่าจิตมันมีสมาธิเป็นฐาน บุญมันมีอยู่แล้ว พอบุญอยู่ในใจให้ทาน พอความฮักพระเจ้าพระสงฆ์ แล้วก็สมาธิก็มีความตั้งมั่นได้ง่าย เพราะความเมตตาอนุเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์ ก็เลยจิตยกเป็นวิปัสสนา สามารถยกจิตขึ้นเป็นพระอนาคามีนะ เป็นพระอนาคามีก็มีความพิเศษอีก สามารถรู้ถึงภาวะจิตใจของคนอื่น ก็เลยมาพิจารณาว่าพระคุณเจ้าของเฮาทั้งหลายลูกทุลูก เพิ่นพากันบำเพ็ญเพียรภาวนาเพิ่นได้มรรคได้ผลหรือยังนอ เฮาสิพอสงเคราะห์เพิ่นขาดเขินสิ่งใด ก็เลยพิจารณาไปเห็นว่า พระคุณเจ้าบางองค์อาหารบ่ถือร่างกาย ลำบาก ก็เลยทำให้การบำเพ็ญเพียรลำบาก จึงได้แต่งอาหารใหม่ ให้อาหารใหม่โดยการยามมื้อแลงมาเมื่อยมาให้น้ำปานะให้หยังทรง แล้วต่อมากะ พระคุณเจ้ารูปใดเป็นผู้ที่ ประมาทคือบางครั้งความคิดมันหลายเป็นพาก็คิดเป็นเนาะผ่านโลกมาหลาย ก็เตือนพระคุณเจ้ารูปนั้นว่า พระคุณเจ้าควรจะบอกควรคิดเช่นนั้นวางใจเช่นนี้ ต่อมาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยเห็นคุณค่า หลังจากจากไปก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เว้าถึงการเป็นอยู่พระพุทธเจ้าก็ถามว่าไปอยู่จังไหน เว้าถึงอุบาสิกา พระศาสดาจึงว่าอุบาสิกานั้นเป็น ผู้มีจิตใจ อันบริสุทธิ์เป็นพระอนาคามี เธออบรมบ่มนิสัยมาดีบารมี เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายผู้ที่ไปอยู่อาศัยเพิ่นนั้น ก็บำเพ็ญเพียรภาวนาผู้ใดมรรคผลก็มีผู้ใดก็มี ต่อมาก็หลายๆคนก็โจทย์กัน ภาวนาผู้ใดมรรคผลก็มีผู้ใดก็มี ต่อมาก็หลายๆคนก็โจทย์กันเบากันจนถึงภิกษุบางรูปว่า แม่นอีหลีบ่ แม่ออกอยู่บ้านนี่มันคือสิเก่งแท้ว่าซั่นเฮาอยากไปเห็นไปพ้อ ต่อมาก็เลย ลาพระพุทธเจ้าภิกษุไปในสถานที่นั้นอยากทดลอง เมื่อไปฮอดแล้วก็เลยมาโอ้ มันฮ้อน มันฮ้อนลำบากเฮ็ดจั่งใดน้อถ้าแม่นมี คนนำน้ำ หวานน้ำ ปานามาถวายคือสิมีแฮงคิดในใจ ผู้ใดน้อสิมีบุญ ผู้ใดสิมาสงเคราะห์เฮา บ่นานก็มีคนถือ มาว่า มาบาอุบาสิกา ให้เอา น้ำปานามาถวายพระคุณเจ้า ก็เลยคิดเอ๊ะ คือมันสิเป็นคือจริงคือเพิ่นว่าบ่ว่าอุบาสิกานี่ฮู้แม้ความคิดของ บุคคลอื่น ต่อมาก็เริ่มคิด ไปกว่านั้นอีกคิดจากฉัน สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น ฮอดมื้อเช้ามาก็มีมา อันนี้เว้าถึงว่าการที่เป็นฆราวาสญาติโยม บ่แม่นว่าบ่มีเวลา คำว่ามีเวลานี่ส่วนมากเฮาก็เว้ากันติดปากแล้วก็เป็นคำออกโต บางคนว่าขน้อยเฮ็ดบ่ได้ดอก คิดหลายยากหลาย ก็จริงอยู่คิดหลายอย่างหลายแต่ว่า เฮาก็ควรบ่ประมาทเกิดมาพ้อพระศาสนา มีพระธรรมคำสอนมีครูบาอาจารย์พาเฮ็ดพระธรรม จึงฝากแม่ใหญ่ญาติโยมทุกคน บางทีคือเป็นการเตือนสติและก็ นำเอาตัวอย่างในครั้งพุทธกาลมา มีเวลา พิจารณา ฟังเทศน์ฟังธรรมกับฟังพอสมควร ได้ยินว่าพระอาจารย์พระครูเพิ่น พาปฏิบัติมาก็มีครูบาอาจารย์มามาเทศน์ให้ฟังหลายองค์ เฮากลับเมื่อกะ ลองคิดเบิ่งในจังหน่อย คิดเรื่องอื่นเฮายังคิดได้เนาะ ไปฟังหมอลองหมอลำเฮาก็ยังลำน้ำกลเขาได้ ลองคิดถึงธรรมที่ครูบาอาจารย์องค์นั้นบอกว่าเออ หรือเปิดหลวงพ่อสมภพจังซี่เพิ่นเว้าถึงการเฮ็ดนั่นเฮาก็ลองคิด เพิ่นเว้าถึงการเจริญสมาธิภาวนาดูลมหายใจลองเฮ็ดเบิ่ง เฮาสิพ้อความสุข ความสุข ภายนอก คือการมีบ้านมีเฮือนมีลูกเสือถอยฟังคำมีเงินมีคำบ่เป็นหนี้ มีรถเรือมีเครื่องแต่งตัว สุขตัวนี้ เพิ่นเอิ้นว่า อามิสสุขหรือสุขภายนอก ญาติโยมทั้งหลายสุขภายในยิ่งกว่านี้คือ สุขเพราะ บ่ได้อาศัยอามิสคือสุขภายใน สุขภายในนี่พระพุทธเจ้าเว้าถึงสุข อันที่สองเรียกว่าฌานสุขคือสุขโดยจิตเฮาบ่ฟุ้งซ่านรำคาญบ่ทุกข์ เหตุใดจิตสิบ่ทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงให้ไป หาที่พึ่งของใจ มีเครื่องอยู่ของใจ มีสติหูเมื่อโตหูเมื่อกาย หูเมื่อธรรมหูเมื่อจิตใจเจ้าของมันคิดเรื่องหยังเรื่องใดคิดแล้วมันวุ่นวาย เศร้าคิดมัน เรื่องใดได้ยินได้ฟังคิดแล้วทุกข์ใจเศร้าคิด ทำใจให้สงบได้ เพิ่นว่าให้มีสติ มีฐานที่ตั้งของใจ ตั้งไว้ที่กายง่ายที่สุดก็คือดูลมหายใจดูร่างกาย นี่ฝากไม่ใหญ่ลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็สิพ้อความสุขตัวหนึ่งว่า เมื่อมีเครื่องอยู่ของใจ ใจสิมีความสุข ยิ่งกว่าสุขที่มีทรัพย์สินเงินทอง เรียกว่าสุขภายใน ที่พระพุทธเจ้าหรือเราสาวกพระพุทธเจ้าว่าสาวกในพระธรรมวินัยควร ทำให้มี ฌานจะฌานสุขนะ เลยไปกว่านั้นการนิพพานสุขอันนั้นก็เป็นสุขละเอียดไปกว่านั้นแต่เฮาเอาแค่ว่าสะสุขภายในใจนี่ก็ถือว่าประเสริฐระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น เฮาควรแสวงหาความสุขตรงนี้ อยู่ในปัจจุบันเฮาจะมีความคันคนมีความสุขตัวนี้สิบ่ไปเบียดเบียนคนอื่น สิบ่ไปเว้าพื้นนินทาขวนใส่ร้ายป้ายสีตีสินนินทา บุคคลใดใช้ร้ายป้ายสีนินทาขวัญบอกเพื่อนคนอื่น คนนั้นถือว่ายังมีความทุกข์ในใจ เมื่อมีความทุกข์ ก็จึงไปเพ่งโทษมองคนอื่น ไปเหยียดหยามคนอื่น อิจฉา เพราะการเว้าตีสินนินทาคนอื่น เพราะส่วนมากมาจากอิจฉา เห็นเขาได้ดีกว่า เห็นเขาลื่นกว่าในบางอย่าง บ่พอใจ ถ้าบุคคลใดค้นพบความสุขตัวนี้ได้ จะบ่อิจฉาคนอื่น เพราะความสุขภายในเป็นสิ่งละเอียด ความสุขภายในได้การได้โดยการ ทำใจให้นิ่ง เอิ้นว่าฝึกสมาธิ ที่ครูบาอาจารย์พาเฮ็ด อันนี้ก็ฝากญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาวัดให้ทานแล้วก็นำเมืองบ้านเมืองเฮือนก็ลองเฮ็ด ดูลมหายใจ การดูลมหายใจนี่ บ่จำเป็นจะต้องนั่งรับตาม มื่นตาก็ได้ ยมลูกน้ำหลานอยู่ว่างๆ เรียกหายใจ ฝึกจังไดสิหายใจ เห็นลมหายใจ ถ้าเห็นลมหายใจ คนจะมีความสุข จิตใจจะละเอียดอ่อน ดูลมหายใจเข้าก่อนก็ได้ ออกก่อนก็ได้ ส่วนมากคนเฮาเนาะไทยเวลามีความทุกข์ จะเป่าลมทั้งปาก เป่าลมทั้งปากออก คันมีทุกข์แห้งก็ ถอนหายใจ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ตัวหนึ่งว่า ฝากแม่ใหญ่ญาติโยม ลองเฮ็ดเบิ่ง คือลองเฮ็ดเบิ่งอาตมาก็เคยฝึกแล้วก็แนะนำคนอื่น ถ้าดูลมหายใจเข้ายาว ออกยาวมันยาก เอาลองเป่าปากมึงจักบาท ลองนั่งที่สิเป่าปาก เป่าสุดๆลมแล้วก็หยุด ลมสิเข้าเองบาด เมื่อลมเข้าเองมันสิเต็มท้องปึ๊บ สิเห็นลม เพราะว่าฐานที่ตั้งมั่น ในหลักสูตรการฝึกอานาปานสติ ถ้าในหนังสือวิสุทธิมรรคเพิ่นให้ดูลมสามฐาน ดูลมกระทบจมูก กระทบหน้าอก กระทบท้อง ถ้าเฮ็ดแบบเว้านี่บ่พอข้าวก็สิเห็นลมกระทบทั้งสามฐาน แล้วก็จะเห็นลมไหลออก ละเอียดเหมือนกับ ที่พระเจ้าว่า เหมือนกับบุรุษเทน้ำผึ้งออกจากภาชนะ เป่าลมก่อน เป่าสุดแล้วก็หยุดไว้ แล้วก็ปล่อยมันเข้า มันสิเข้าอย่างเร็ว เต็มท้องแล้วก็หยุดไว้จักหน่อย เป่าออก เป่าจักสามบาทสี่บาท จักหาเทื่อสิ จะทำให้สดชื่น ร่างกายสิแจ่มใสสดชื่น แล้วก็เป็นวิธีหนึ่งในการมาบุคคลที่ สุขภาพบ่ค่อยดี อย่างเช่นเป็นภูมิแพ้หรือเป็นโรคปอดโรคหอบ พวกนี้จะมีปฏิกิริยาต่ออากาศไว ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง อันนี้ฝากแม่ใหญ่ไปเฮ็ด เฮ็ดอยู่ไสก็ได้ เฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ได้ ลองเบิ่ง เฮาสิเห็นว่าโอ้ แล้วก็สิมีลมหายใจละเอียด สดชื่นร่างกายกระปรี้กระเปร่า ถ้าไปฝึกสมาธิบัดนั่งหลับตาเป่าลมจักหาเทื่อ แล้วจับลมหายใจ เห็นลมหายใจเร็วที่สุด แล้วก็สินั่งได้ตัวตรง นั่งก็สิตัวตรงดิ่ง สบาย บ่ปวดแอวง่าย คันปวดแอวก็เป่าลมสุดแล้วก็ปล่อยหายใจเข้าหยุดลมไว้ท้องปุ่งขึ้นจักหน่อย มันก็สิทำให้ร่างกายตรงขึ้น แล้วก็นั่งได้สบายสบายได้นาน จักหน่อยก็สิเห็นลมหายใจเห็นกายนี่ตรง เห็นลมหายใจภายในเข้าออกเสมอ เฝ้าดูพิจารณาอยู่เห็นความคิด เกิดดับเกิดดับอยู่ อันนี้เอิ้นว่าจะเห็นทั้งกายภายนอกและภายใน เว้าฝากไว้ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง เอาขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสุผู้สุคนที่เสียสละเวลา นำข้าวปลาอาหารมาถวายเป็นสังฆทาน แก่พระเจ้าพระสงฆ์ตลอดถึงญาติโยมและครูบาอาจารย์